เห็นดาวเคียงเดือน ฉันเตือนความจำ โอ้ใจพี่ช้ำน้ำตามันตกใน เพราะนางลืมคำไม่จำใส่ใจ แม่นางฝันใฝ่ เป็นดาราทิ้งรวงทองน้องลืมนา ลืมคำที่สาบาน โทใจนวลปราง ทิ้งบางลืมควาย ถ้านางโชคร้ายลงไปในหมู่พราน ครั้นมัวลืมองค์ก็คงแหลกราน ต้องโดนเขาปั่น มานอนสมแม้นเจอชายไม้ลวงชม อาจตรมจนถึงตาย ขี่เก๋งอย่าลืมเกวียนบ้านนอก ระวังนะจ๊ะบางกอก จะหลอกพานางเร่ขาย ในคลับในบาร์โรงน้ำชาแมงดามากมาย ล้วนแต่ปีกเงิน ปีกทองและปีกลาย กว่าจะรู้ตัวก็สาย ไม่พ้นในควายต้องเลียน้ำตา เลี้ยวมองดูควาย โถใครดังมัน เมื่อยามดื้อรั้นโถมันยังห่วงนา น้องควรมองเงาสิเราเผ่ากา ไม่ควรหนีป่า จงคืนคอนนี้เมืองกรุงซะบังอ่อน วิงวอนด้วยหวังดี พอทราบอายุขวัญตา น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบๆ น้องอายุ 30 30 ทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตัง น้องเอ๋ยขาวจัง ขาวดังอมวย ยิ้มก็หวานเสียด้วย ป๋าป่วยยังมองตาแป๋ว โธ่ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ อายุมากแล้ว 30 ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนน่าจีบ แม่มะพร้าวเนื้อตัน น้องเอ๋ยมามัน เอาเมื่อตอน 30 โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ 30 ดูสิยังสวย ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาด ผมแลกเหรียญบาทตั้งสี่ห้ากำมือ หยอดเพลงจากใจคนซื่อ เป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ คุณเอ คุณอีท คุณอ้อย แล้วนั่นคุณหน่อย คุณต้อยใช่ไหม คุณหญิง คุณมากับใคร จำผมได้ไหม ไอ้หนุ่มตู้เพลง คุณตุ๊ก คุณแมว คุณแวว คุณแดง คุณเก๋ คุณเก่ง คุณโอ คุณจิ๋ม คุณจุ๋ม คุณติ๋ม ยิ้มสิอย่าเคร่ง ฟัง ฟังเถิดฟังเพลง เราคนกันเอง ไม่ใช่อื่นไกล ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ มีไหมคนที่เอ่ยชื่อ จะรักคนซื่อที่ไม่หลอกใคร หากมีโปรดยิ้มมาให้ มาเป็นขวัญใจ ไอ้หนุ่มตู้เพลง